สถูปหลวงปู่ทวด ตั้งอยู่ภายในวัดช้างให้ อำเภอโคกโพธิ์ จังหวัดปัตตานี เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และสำคัญทางพระพุทธศาสนาในภาคใต้ของไทย สร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์สถานรำลึกถึง พระราชมุนีสามีรามคุณูปมาจารย์ หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด พระเถราจารย์ผู้เปี่ยมด้วยเมตตาธรรม และมีชื่อเสียงในด้านปาฏิหาริย์ สถูปนี้เป็นที่ประดิษฐานอัฐิธาตุของหลวงปู่ทวด และเป็นศูนย์รวมจิตใจของพุทธศาสนิกชนทั่วประเทศ โดยมีผู้เดินทางมากราบไหว้บูชาและขอพรอย่างไม่ขาดสาย โดยเชื่อกันว่าท่านสามารถคุ้มครองให้แคล้วคลาดปราศจากภยันอันตรายทั้งปวง วัดช้างให้และสถูปหลวงปู่ทวด จึงถือเป็นสถานที่สำคัญทางด้านจิตใจ และประวัติศาสตร์ของชาวไทยมาช้านาน
เอาคุณโยมมาขอพรท่านไป เอาธูปเทียน